ห้า ลุคที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าผ้าขาวม้าเนี่ยสุดเก๋ชิคจะตายใครว่าเชยไปดูกันเลยค่ะ หลายๆคนนะคะคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ย fever มากๆเลยวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงห้าลุคที่จะดีต่อใจนะคะกับ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันใส่ผ้าขาวม้าเนี่ยมันจะเข้ากับเราหรือเปล่าฉันจะรอดหรือเปล่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไปต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็นำเอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปใส่กับสูทไปใส่เป็นสูทบ้างอะไรบ้างนะคะก็เก๋มากๆเลยวันนี้ค่ะรายการของเราก็คัดมาห้าลุคที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าผ้าขาวม้าเนี่ยสุดเก๋ชิคจะตายใครว่าเชยไปดูกันเลยค่ะลุคที่หนึ่งลุคเก๋ day to night ลุคนี้นะคะ day to night ทุกคนสามารถที่จะใส่ตั้งแต่กลางวันไปจนถึงกลางคืนได้เลยไม่ว่าจะไปเดินห้างนะคะหรือว่าจะไปปิกนิกหรือว่าจะไปออกงานก็ได้เช่นเดียวกันหลักๆเลยเนี่ยให้ทุกคนนะคะเลือกเสื้อสีพื้นอาจจะแขนกุดหรือแขนเลยแบบนี้แล้วก็ใส่กับผ้าขาวม้าที่เราต้องเลือกสีพื้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ลายมันชนลายนั่นเองนะคะก็จะเป็นหลัก basic ของแฟชั่นเบาๆด้วยค่ะลุคนี้เลย ใครชอบไม่ชอบลุคนี้ยังไงนะคะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะหรือว่าถ้ามี accessory เพิ่มเติมใส่กับกระเป๋าใส่กับรองเท้าที่แตกต่างจากนี้เนี่ยก็ใส่ได้เลยค่ะสำหรับลุคที่สองนะคะใครที่เป็น working woman หรือว่า working person เนี่ยฟังทางนี้เพราะคุณก็สามารถเป็น working woman ได้นะคะด้วยกัน นี่เลยค่ะลุคนี้นะคะใครที่อยากจะใส่ไปทำงานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะคะเขามาก็สามารถใส่ไปทำงานแบบ professional look แบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะหลักๆก็คือข้างในเนี่ยใส่เป็นเดรสได้เลยสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าถ้าคุณผู้ชายก็ใส่เป็นเสื้อก็ได้แล้วก็ใส่กางเกงสแล็กนั่นเองนะคะแล้วก็ทับด้วย blazer หรือสูทแบบนี้ได้เลยนะคะก็จะทำให้ลุคเนี่ย professional ขึ้นแล้วก็ดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้นจะใส่ประชุมใส่ present งานเห็นไหมได้หมดเลยนี่ แต่ก็ใช่ว่าผ้าขาวม้าเนี่ยจะใส่แบบว่าทำงานอย่างเดียวหรือว่าไปเดินเก๋ๆที่ห้างได้อย่างเดียวจะบอกว่าจะใส่ไปทะเลก็ได้นะด้วยลุคนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะกับลุคไปคาเฟ่ไปทะเลนะคะจะไปทะเลเนี่ยก็แค่เสริมกับ accessory สักเล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสานเท่ๆนะคะหรือว่าจะเป็นหมวกก็ได้ก็สามารถที่จะไปทะเลได้แล้วหลักๆนะคะถ้าใครเห็นเดรสแบบนี้ทุกคนก็ช็อปมาไว้ที่บ้านได้เลยนะคะเพื่อสนับสนุนคนที่ทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับผ้าขาวม้าด้วยเสริมให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าใครอยากจะนำไปตัดเป็นเดรสแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันจะเป็นแบบเหมือนแฟชั่นชิคๆนะคะยิ่งทุกคนถ้าเราไป ทะเลหรือว่าไปอะไรแบบนี้แล้วเราเจอฝรั่งเนี่ยเขาก็จะอาจจะแบบว่าว้าวสวยจังเลย แล้วก็อาจจะมาถามเราแล้วก็ไปซื้อตามแบบนี้ก็เป็นการบอกต่อซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของประเทศไทยได้ด้วยนะคะลุคต่อไปอาจจะเป็นลุคที่ใครหลายๆคนรอคอยอยู่เพราะว่าเป็นลุคไปต่างประเทศค่ะ เย่ลุคนี้นั่นเองนะคะ ดูกันออกไหมคะว่าใส่ไปไหน แน่นอนว่าใส่ไปเมืองหนาวนั่นเองนี่จะเห็นได้ว่าเราใส่เป็นเหมือนว่า Heattech เลยนะคะ เป็นสเวตเตอร์อยู่ข้างบนใส่กระโปรงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มันมีความตัดกันเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้ลายชนลายให้มันมีความเป็นกิมมิคแบบเบาๆกับลายๆเนี่ยผสมกันก็จะลงตัวพอดีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเติม detail ที่เป็นผ้าพันคอแบบนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แต่ต้องระวังถ้าใครอยากจะใส่ผ้าพันคอผ้าขาวม้าเนี่ยต้องระวังให้ลายมันเหมือนกันหรือใกล้เคียงกันให้มากที่สุดค่ะไม่งั้นมันจะลายตาได้นะคะ ก็ต้องระวังด้วยเนี่ยเราอาจจะโชว์อะไรเด่นให้เลือกเอานะก็จะเป็นกระโปรงแบบนี้ หรือถ้าใครจะเลือกเป็นทุกอย่างเป็นสีพื้นนะคะ อย่างเช่น อันนี้สีดำอันนี้สีแดงผ้าขาวม้าของเราก็สามารถนำมาเป็นผ้าพันคอได้นะคะ ก็จะชิคไปอีกแบบ อันนี้ก็คือลุคสำหรับนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศสู้หิมะเมืองหนาวนะคะ หรือใครจะเติมหมวกอีกนิดหนึ่งก็ได้ แบบนี้ค่ะ การใส่ผ้าขาวม้าของเราที่ต่างประเทศก็จะสุดชิคแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยค่ะทุกคน คิดว่าทุกคนคงพร้อมสำหรับลุคสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ลุคสุดท้ายสำหรับ everyday chic ทุกคนสามารถนำผ้าขาวม้าเนี่ยไปประดับนะคะกับชุดที่ทุกคนใส่อยู่ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย นี่คือ everyday chic นั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถนำไป match กับ dress หรือว่าชุดที่มีอยู่ เพียงแต่นำผ้าขาวม้าที่เป็นผ้าขาวม้าผ้าธรรมดาเลยไม่ได้มีการตัดเย็บอะไรใดทั้งสิ้นเป็นเสื้อหรือเป็นกระโปรงนะคะนำผ้าธรรมดามาจับจีบแบบนี้ตึ๊ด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 อย่างนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นผูกหนังยางนะคะ เอาไว้ตรงประมาณนี้นะคะทำให้จีบเนี่ยมันดูใหญ่ใช่ไหมแล้วก็พาดผ้าที่เหลือเนี่ยมาที่คอของเรานะคะ แล้วก็เก็บไว้ข้างหลัง เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ลุค everyday chic แล้วนะคะ สามารถที่จะนำมาใส่ได้ตลอดเวลาแล้วก็ถอดระหว่างวันได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ่ายรูปออกมาเก๋ๆได้อีกนะทุกคนลุคแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะนำไปทำอะไรก็ได้ตั้งแต่ที่พูดมาเนี่ยไม่ว่าจะไปต่างประเทศเดินห้างทำงานนะคะ ไปห้างไปปิกนิกขับรถทุกอย่างนะคะ หรือว่าไปเจอเพื่อนก็ได้ก็จะมีความชิคที่จะอัปเกรดเดรสธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยให้มันหรูแล้วก็ดูดีขึ้นไปอีกหนึ่งระดับค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณนะคะในสัปดาห์นี้นั่นเองผ้าขาวม้าชิคจะตายใครว่าเชยนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันใส่ผ้าขาวม้าแล้วฉันจะรอดหรือเปล่าให้ลองไปแต่งตามกันดู แล้วก็จะเห็นว่าผ้าขาวม้าชิคจะตายสำหรับวันนี้ออมสุภนิดาจันมูลขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ